คุณเคยรู้สึกไหมว่าคุณกำลังทำทุกอย่างในชีวิต แต่กลับไม่รู้ว่ากำลังทำไปเพื่ออะไร เราต่างถูกสอนให้เชื่อว่า ความหมายของชีวิตต้องเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ ต้องสำเร็จ ต้องมีชื่อเสียง ซึ่งทำให้เราหลายคนรู้สึกว่าตัวเองยังขาดอะไรบางอย่าง และกำลังเดินวนอยู่ในเขาวงกตที่มองไม่เห็นทางออก แต่ถ้าผมจะบอกว่า ความหมายของชีวิตไม่ใช่ภูเขาที่เราต้องปีนไปให้ถึงยอด ไม่ใช่วิชาที่เราจะต้องเรียนรู้จนจบ แต่ความหมายของชีวิตคือสิ่งที่ซ่อนอยู่ในทุกๆวันที่เราดำเนินไป วันนี้เราจะมาคุยกันถึงวิธีการค้นหาความหมายจากสิ่งเล็กๆในทุกวัน โดยใช้ทฤษฎีที่ทรงพลังจากนักจิตวิทยาผู้ยิ่งใหญ่ ที่ชื่อวิกเตอร์ แฟรงเคิล ผู้ที่ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่ยังคงพบความหมายของชีวิตได้ สวัสดีครับ พบกับพวกเราชาว BrainPart ที่เป็นเพื่อนฮีลใจในวันที่เหนื่อยล้า วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ หาความหมายของชีวิตจากสิ่งเล็กๆในทุกวัน ลองหลับตาลงช้าๆ แล้วหายใจเข้าลึกๆ หายใจออก ในยุคที่เต็มไปด้วยข้อมูลและการเปรียบเทียบ เราถูกปลูกฝังให้หาเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ให้เจอ และหากเรายังหาไม่เจอ เราจะรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลว เรารู้สึกว่าถ้าไม่มีบ้านหลังใหญ่ รถหรูๆ หรือตำแหน่งสูงๆในหน้าที่การงาน ชีวิตเราก็จะไม่มีความหมาย เรามีความเข้าใจผิดๆว่า ความหมายของชีวิตต้องมาในรูปแบบของเงินทอง ตำแหน่งหรือชื่อเสียง ซึ่งจริงๆ แล้วความรู้สึกเติมเต็มที่แท้จริง ไม่เคยมาจากสิ่งภายนอกเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงความสุขชั่วคราว ที่จะเลือนหายไปเมื่อเราได้รับมันมา และในวันที่เรากำลังรู้สึกหลงทางอยู่นั่นเอง ผมอยากจะชวนคุณมาทำความรู้จักกับแนวคิดที่เปลี่ยนชีวิตคนมาแล้วนับไม่ถ้วน นั่นคือ Logotherapy ของดรวิกเตอร์ แฟรงเคิล วิกเตอร์ แฟรงเคิลนักจิตวิทยาชาวยิว ผู้รอดชีวิตจากค่ายกักกันนาซีในสงครามโลกครั้งที่สอง ในสภาพที่เลวร้ายที่สุด เขาได้สังเกตเห็นว่า คนที่สามารถรอดชีวิตได้ ไม่ใช่คนที่ร่างกายแข็งแรงที่สุด แต่คือคนที่ยังคงมีความหวัง คือคนที่ยังคงมีความหมายในชีวิต บางคนมีชีวิตอยู่เพื่อรอวันที่จะได้กลับไปเจอครอบครัว บางคนมีชีวิตอยู่เพื่อเขียนหนังสือที่ยังไม่เสร็จ จากประสบการณ์นี้ทำให้เขาคิดค้นทฤษฎี logotherapy หรือการบำบัดด้วยการค้นหาความหมายขึ้นมาครับ ซึ่งบอกเราว่าเราสามารถค้นหาความหมายในชีวิตได้ สาม เส้นทางหลักๆ ครับ หนึ่ง. การค้นหาความหมายผ่านการสร้างสรรค์ หรือ creative values ความหมายเกิดขึ้นได้จากการที่เราสร้างสรรค์สิ่งบางสิ่งบางอย่าง หรือทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น มันไม่ใช่แค่การสร้างผลงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่ แต่มันคือการที่เราได้ลงมือทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เช่นการทำอาหารให้คนในครอบครัวกินด้วยความตั้งใจ การเขียนรายงานที่ทำงานให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ การปลูกต้นไม้ในสวนหลังบ้านให้สวยงามขึ้น การวาดภาพที่ทำให้ใจเราสงบ หรือแม้แต่การจัดบ้านให้น่าอยู่ขึ้น การที่เราได้ลงมือสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ด้วยตัวของเราเอง นั่นคือการสร้างคุณค่าและสร้างความหมายที่แท้จริง สอง. การค้นหาความหมายผ่านการมีประสบการณ์ หรือ experiential values ความหมายเกิดขึ้นได้จากการที่เราได้สัมผัสและมีประสบการณ์กับความงามของโลก และมนุษย์รอบตัวเรา มันไม่ใช่การที่เราต้องเดินทางไปในที่ไกลๆ เพื่อหาประสบการณ์ที่แปลกใหม่ แต่มันคือการที่เราได้เปิดใจรับความรู้สึกดีๆ ที่อยู่ใกล้ตัวเราต่างหาก เช่น การได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้า การได้ยินเสียงหัวเราะของลูก การได้รับน้ำใจจากคนแปลกหน้า การได้ฟังเพลงที่ชอบ หรือการได้กอดสัตว์เลี้ยงอย่างอบอุ่น การที่เราได้ซึมซับประสบการณ์เหล่านี้อย่างมีสติ คือการที่เราได้เติมเต็มความหมายให้กับชีวิตของเราในทุกวัน สาม. การค้นหาความหมายผ่านทัศนคติ หรือ attitudinal values ความหมายเกิดขึ้นได้จากการที่เรามีทัศนคติที่ถูกต้องต่อความทุกข์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อต้องเผชิญกับความเจ็บป่วย เราสามารถหาความหมายได้จากการเป็นคนที่อดทน เมื่อเจอเรื่องแย่ๆ เราเลือกที่จะเรียนรู้จากมันเพื่อเป็นคนที่ดีขึ้น ความทุกข์ไม่ได้ให้ความหมาย แต่เป็นทัศนคติของเราต่อมันต่างหากที่จะกำหนดว่าเราจะเติบโตจากความเจ็บปวดนั้นอย่างไร แล้วเราจะนำแนวคิดนี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร หนึ่ง. ฝึกสติ ชวนให้ผู้ฟังลองหยุดพักจากความเร่งรีบ และอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น เพื่อที่จะได้มองเห็นความงามและคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในแต่ละขณะ ลองสังเกตสิ่งรอบตัวอย่างตั้งใจในแต่ละวัน สอง. สร้างบันทึกความหมาย แนะนำให้ผู้ฟังลองจดบันทึก หนึ่งถึงสอง อย่าง ที่ทำให้พวกเขารู้สึกว่ามีคุณค่า หรือมีความหมายในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม อาจจะเป็นการที่เราได้ช่วยคนอื่น หรือว่าการที่เราได้ชื่นชมความงามของธรรมชาติ สาม. ตั้งคำถามกับตัวเอง ชวนให้ผู้ฟังตั้งคำถามกับตัวเองก่อนนอนว่า อะไรในวันนี้ที่ทำให้ฉันรู้สึกว่ามีชีวิตอยู่ การทำแบบนี้จะช่วยให้เราได้ทบทวนและเห็นคุณค่าในสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า ความหมายของชีวิตไม่ใช่เป้าหมายที่อยู่ไกล แต่มันเป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างและค้นพบได้ทุกวัน คุณมีอำนาจในการค้นหาความหมายของชีวิตในทุกๆวัน และคุณมีคุณค่ามากพอที่จะพบมัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในตอนนี้ ความหมายของชีวิตไม่ได้รอให้เราไปตามหา แต่มันจะมาหาเราในวันที่เราพร้อมที่จะมองเห็น หวังว่า BrainPart จะเป็นส่วนเล็กๆ ที่ช่วยโอบกอดใจคุณได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้คุณมีวันที่ดีครับ